วันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งทุกคน ผมจะแกล้งหลอกบีว่าจะพาบีไปกินอาหารหรูๆ จะพาบีไปกินร้านอาหารที่ติดแอร์เย็นฉ่ำแบบระดับภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่ผมจะให้บีแต่งตัวหรูๆ แต่งตัวดูดีแต่ความเป็นจริงแล้ว ผมจะพามันไปกินข้าวผัดกะเพราข้างถนน ร้านอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยที่แบบมีแดดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยสนุกแน่
ว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยแล้วดูมึงให้กูแต่งตัวดิ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมโน้ต แอ๊คสะเด็ด Channel เช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้ผมจะมาทำคลิปที่ทุกคนอยากชมเป็นอย่างมากนะครับนั่นก็คือคลิปแกล้งไอบีนั่นเองเว้ยทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้คือเป็นเวลาเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกาเพิ่งจะตื่นกันแล้วก็เพิ่งจะอาบน้ำกันนั่นเองนะครับทุกคนตั้งใจว่าจะออกไปหาอะไรกินนะครับตามปกติที่เคยทำอยู่แล้ว แต่วันนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งทุกคนผมจะแกล้งหลอกบีว่าจะพาบีไปกินอาหารหรูๆจะพาบีไปกินอะไรแพงๆจะพาบีไปกินร้านอาหารที่ติดแอร์เย็นฉ่ำแบบระดับภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ผมจะให้บีแต่งตัวหรูๆแต่งตัวดูดีให้เข้ากับบรรยากาศของร้านบรรยากาศของอาหารนิดนึงทุกคนจะหลอกให้มันแต่งตัวหรูๆนั่นแหละแต่ความเป็นจริงแล้วผมจะพามันไปกินข้าวผัดกะเพราข้างถนนร้านอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยที่แบบมีแดดร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยสนุกแน่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่อง แอ๊คสะเด็ด ด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาบีกันครับผมไป เฮ้ยทำอะไรอ่ะสาวเสื้อแดงจะไปไหนหรอ
ข้าว
หิวยังอ่ะ
หิว
วันนี้พี่มีอะไรดีๆมาบอกหนูด้วย
อะไรแล้วทำไมถ่ายตอนหน้าอย่างเงี้ย
<laughs> คือแบบ
ไม่เคยให้กูได้มีความสวยเลยนะ
ก็คือจะเซอร์ไพรส์ไง
เซอร์ไพรส์อะไรอีกอะ
ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งตัวใช่ปะ
ทำไมไปกินข้าวชุดนี้
ชุดนี้ไม่ได้บี
ไม่
พี่จะพาบีไปกินร้านอาหารติดแอร์เย็นฉ่ำหรูๆอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยได้กินอาหารแบบนี้นานแล้วอ่ะพี่ก็ใช่ไปปะ
ไปวันเนี้ย
ไม่ก็คือเราไม่ได้กินอะไรแบบนี้กันนานแล้วไงก็แบบ
แล้วว่าชวนอะไรวันนี้วะ
ก็คือแบบอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างก็คือแบบว่าไปกินอาหารหรูๆกันติดแอร์เย็นๆกันดีกว่าไหม
ไปที่ไหน
อาหารภัตตาคารอะไรเงี้ย
มันต้องจองปะ
ไม่ต้องจองในเมืองอยู่ในเมืองเลย
ไปวันนี้เลยนะ
ไปไหมล่ะ แต่หนูต้องแต่งตัวดีๆนะ
เสียงนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้อย่างนี้ไม่ได้เลยหนูต้องแบบแต่งให้เข้ากับบรรยากาศร้านหน่อย
ร้านเขาเป็นไงร้านเป็น
โอ้โหร้านติดแอร์เย็นฉ่ำเป็นแบบ
หรอ
เหมือนภัตตาคารอ่ะ
หนูไม่เคยไปเลย
ก็ไม่เคยไงก็ถึงอยากจะพาไปนี่ไงไปไหมล่ะ
ไปดิแล้วมันต้องถ่ายคลิปเลยเหรอ
เอ้าก็นี่ไงทำคลิปแบบเซอร์ไพรส์บีพาไปกินอาหารหรูๆดีไหม <laughs> ดีใจดีใจ
ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตไปเปลี่ยนชุดก่อนพี่โน้ตมาช่วยหนูหาชุดทำผมไปร้านทำผมก่อนได้ไหม
พี่ช่วย โอ้ยไม่ต้องหรอกทำเองก็ได้แต่แบบขอแบบแต่งตัวแบบดีๆหน่อยอ่ะ
เอาแบบสวยๆเลยนะ
สวยๆเลยให้แบบเข้ากับบรรยากาศร้านเลยอ่ะได้ไหม
ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูบีกันว่าบีจะแต่งตัวสวยขนาดไหนนะครับทุกคนโอเคไป เนี่ย ต้องอย่างนี้สิเข้ากับบรรยากาศหน่อยก็น่ารักอะทุกคนพร้อมมาก
หิวแล้ว
แต่งตัวสวยดูดีเวอร์เวิร์นเดี๋ยวเราพาบีไปที่ร้านอาหารสุดหรูกันดีกว่านะครับทุกคน
เร็วๆเถอะ
ไป โอเค ถึงแล้ว
ถึงไหน
ถึงแล้วไง
ถึงไหนอะ
ก็ร้านอาหารไง
อยู่ตรงไหน
ก็นี่ไง
Wow.
ไหนบอกจะพาไปกินที่มีแอร์เย็นๆภัตตาคารหรูๆแล้วข้างทางเนี่ยนะ
ก็นี่แอร์ ก็นี่แอร์ธรรมชาติแอร์ธรรมชาติ
ว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเอาจริงๆคือกินตรงไหนก็ได้นะปกติก็กินข้าวข้างทางอยู่แล้วป่ะแล้วดูมึงให้กูแต่งตัวดิ
ก็ถึงแล้วก็เห็นบ่นว่าหิวอ่ะ
แล้วมึงดูมึงให้กูแต่งตัวมึงบอกว่าแต่งตัวสวยเลยนะมีแบบถ่ายรูปแอร์เย็นๆบอกแล้วไม่มีอยู่จริงหรอกมึงอ่ะ กูเอะใจตั้งแต่แรกแล้วคลิปพาไปกินพี่ไม่เคยพาไปกินร้านหรูๆเลยจ้าเหมือนเดิมข้างทาง
ครับ ครับ <laughs>
คือจริงๆไม่ติดนะเว้ยพี่เนี่ยชุดพี่เกรงใจชุดหนูด้วยลากยาวกระโปรงใส่ส้นสูงมาเลย
เอ้า <laughs> ก็พี่ก็อยากเห็น moment นี้บ้างไงแบบปกติหนูก็ใส่แต่แบบชุดบอลอะไรเงี้ยชุดนอนอะไรเงี้ย
พี่มันไม่เข้ากับสภาพอากาศเข้าใจไหมแล้วดูชุดอย่างเงี้ยแล้วดูอากาศดีอย่างร้อนเลยมันไม่ได้เข้ากับอากาศเลย
<laughs> ก็พี่อยากเห็นหนูแต่งตัวหรูๆมานั่งกินแบบข้าวผัดกะเพราอะไรข้างทางบ้างไง
ปกติก็กินอยู่แล้วพี่ก็ให้หนูใส่ชุดบอลตั้งแต่แรกก็ดีอยู่แล้ว
เอ้ามันก็ไม่ใช่คลิปแกล้งไง เนี่ย
เนี่ยแล้วอากาศอย่างเงี้ยร้อนไหมร้อนแล้วทำไงแล้วผิวหนูอ่ะ
มันก็ร้อนของมันปกติอยู่แล้วป่ะอากาศอะ
โอ้โหก็คิดว่าจะพาไปกินอาหารที่แบบว่ามีแอร์เย็นๆเลยจ้ะสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะอย่างนี้แหละข้างทางเหมือนเดิมจัดเต็มมาเลยชุดอะไม่กลัวแดดเลยไม่กลัวเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกดีละ
เป็นไง สวย ทำไม
เคยเห็นพี่แพ้ช่องระฆังไง
ทำไมอ่ะ
นะซื้อพกติดกระเป๋ามาด้วยเนี่ย
โอ้โห
นี่ไงนีเวีย ตัวนี้นะคะเป็นนีเวีย C&E วิตามินโลชั่นพี่แพรแนะนำมาว่าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนีเวียของตัวนี้ที่ออกมาใหม่นะคะสีส้มเนี่ยอากาศบ้านเราทุกคนก็คือแบบผิวเราก็จะแบบโดนทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือตัวนี้นะคะเป็นนีเวียเอ็กต้าไว้นะคะ C&E วิตามินโลชั่นนะคะที่มีพกใส่กระเป๋ามาด้วยเพราะว่าเขามีจำหน่ายในรูปแบบซองด้วยตัวนี้นะคะเขามีวิตามินจากธรรมชาติที่ให้มาเยอะมากๆแบบคุ้มค่ามากๆแถมมีวิตามินซีบริสุทธิ์ 95% เลยนะคะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสแล้วก็มีผิวที่แบบว่าสุขภาพดีฉ่ำเด้งภายใน 7 วันนะคะทุกคนและยังให้ความชุ่มชื้นนะคะสำหรับคนที่ผิวแห้งนะคะคือบีต้องบอกตรงๆว่าบีเป็นคนผิวแห้งมากๆแล้วเจอตัวนี้ไปเนี่ยผิวชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนคือต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะผิวอะดีมากๆเลยนะคะตอนนี้คือแบบผิวดูแบบว่าชุ่มชื่นนะคะกระจ่างใสนะคะแล้วก็ ดูแบบว่ายังไงอะดูผิวสุขภาพดีนะคะ บอกตรงนี้เลย ไม่เหมือนตอนที่บีใช้ครีมที่แบบมีส่วนผสมของกลูต้านะคะ มันทำให้ผิวของเราเนี่ยดูซีดนะคะ แล้วก็ดูแบบสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยชุ่มชื้นนะคะ คือตอนนั้นต้องบอกว่ามีคนอะทักบีจนแบบทักว่าซีดอะไรอย่างเงี้ย คือแบบตอนนั้นทักจนแบบเสียความมั่นใจเลยนะ คือแบบเฮ้ยผิวเราดูไม่มีสุขภาพอะไรเลย ไม่ดูแบบชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบเสียเซลล์นิดนึงนะคะ
เสร็จหรือยังเนี่ยสรุปทาเสร็จยัง
เสร็จแล้วไป
พร้อมไหม
พร้อม
เขาเตรียมการมาดีมาก
ซองเดียวพกใส่กระเป๋ามาไปกินข้าวกัน มาแล้วอ่ะเนาะ ไปกินก็ไม่ได้
เชิญครับ
หิวข้าวก็หิว
ร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่กลัวค่ะ
ดูแดดดิ
ท้าแดดไปเลย
ไป
ดูชุดด้วยทุกคน มา อะไรนะ ใส่ชุดหรูไปไหนนะ
กินกระเพราหมูข้างทาง
เชียบ เอาจริงๆอ่ะ คือหนูอ่ะไม่ได้ติดอะไรเนาะเพราะปกติอ่ะหนูเป็นคนก็กินข้างทางอยู่แล้วไงแต่ทุกคนดูดิ
เหรอ
แต่งตัวแบบเนี้ยมานั่งกินข้าวอย่างเงี้ย คนอื่นเขาก็จะมองไงทุกคน
ไม่ก็ พี่อยากเห็นไง อยากเห็นโมเมนต์นี้บ้างไง
ไอ้หนูเวลาหนูอายเขาไงเขาบอกโอ้โหแค่มากินข้าวข้างทางมึงแต่งตัวเต็มขนาดนี้เลย ทุกคนคะระวังไว้ให้ดีนะคะเผื่อแฟนใครเนี่ยดูคลิปตัวอย่างพี่โน้ตไปแกล้งทุกคนต้องระวังนะ
ครับ เอาไปใช้ได้นะฮะ
ชั่วค่ะ
ชุดนี้ก็น่ารักนะเนี่ย
ทุกคนรู้ว่ามันอายอ่ะแล้วคือแบบหิวก็หิวคือกลับตัวก็ไม่ได้อ่ะให้เดินต่อไปก็ไปไม่ได้
สั่งข้าวกัน
สั่งข้าวเถอะหิว
โอเค ขออนุญาตสั่งข้าวกันนะครับทุกคน หิวเปล่า
หิวมาก
เป็นไง อร่อยเหมือนเดิม
ใช่ร้านเดิมอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
บอกแล้ว
พอใจยัง
อาหารหรู
ชั่ว
โอ้โห ร้อนร้อนร้อน เห็นใจ เห็นใจ
เห็นใจ
เห็นใจ
ขนาดเห็นใจนะเนี่ย
ใจแล้ว
เยี่ยม ต่อไปนี้จะไม่มีการไว้ใจอะไรเกิดขึ้นค่ะทุกคน
โอเค เดี๋ยวปิดคลิปเลยดีกว่าเนาะ
ได้
สบายใจแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ยแล้วเนี่ย Nivea C&E ตัวนี้วิตามินโลชั่นเนี่ย เขามีขายที่เซเว่นซองละ 29 บาทเท่านั้น ก็คือสำหรับบีมองว่ามันพกพาง่าย แล้วก็สะดวกใส่กระเป๋ามาพกแบบลงเจอจะออกไปไหนจะลงรถก็คือทาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาในรูปแบบหลอดด้วยนะคะ ก็จะมีแบบซองเอาไว้พกพาบีก็ใช้แบบหลอดเนี่ยคือใช้ทาอยู่บ้านนะคะ ทุกคนก็ขอท้าต่อ
จริงเหรอ
ขอท้าช่องแมมมอสต่อนะคะ มาดูกันว่าจะใช้ดีจริงเหมือนที่บีใช้ไหม
อือหือ
ขอท้าช่องแมมมอสต่อนะคะทุกคน ก็ใครที่สนใจก็เนี่ยไปหาซื้อได้เลยนะคะที่เซเว่นทุกสาขา 29 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็ได้เกาะป้องกันผิวด้วยทำให้ผิวเราแบบมีน้ำมีนวลชุ่มชื้นนะคะ
ว้าว
ป้องกันแสงแดดมลพิษอะไรอย่างเงี้ย
ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะ
ฮะ
แกล้งแฟนแบบอะไรแบบเนี้ย
พ่อบ้านนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะอย่าเอาไปแกล้งเมียนะคะ
ทำไมฮะทำไมฮะ
ขอร้อง
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คือ เมียเราไม่ได้เรื่องมากหรอกค่ะทุกคนบรรดาเมียคือไม่ได้เรื่องมากหรอกแต่จริงๆแล้วคืออายเขาไงเข้าใจไหมโอ้โหแต่งตัวมากินข้าวข้างทาง
เอ้า ออก ไม่ คือออกจะสวยใช่ไหม
รู้แล้วว่าสวยอ่ะไอ้หนุ่มว่ายังไงก็ได้
คือแบบแต่งมาแบบแม่ครัวงงอ่ะ
แม่ครัวงงอ่ะผิดร้านหรือเปล่าคะ
<laughs> โอเค
โอเคค่ะ
ครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผม
พอใจแล้วนะ
พอใจแล้วฮะ อร่อย